สวัสดีท่านผู้ชม มาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธิ ก็ยังนะท่าน เอาจันมาต่อตอนกลางคืนนะพี่น้องเอ้ย พอดีว่าทำจันเสร็จหมาดๆนะท่านก็เลย เอามาต่อซะหน่อย เพิ่งจะต่อเสร็จไปสามตัวนะเหลืออีกหนึ่งตัว ตัวสุดท้ายมันค่ำซะก่อนนะท่าน อ่ะ ไป เดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวจิบน้ำก่อนหิวน้ำ ตัวสุดท้ายผมจะต่อจุดที่ห่างไกลตาคนนะท่านถ้าเราต่อข้างทาง รถผ่านไปผ่านมาแล้วมองเห็นเนี่ยมันจะเสี่ยงโดนขโมย โดนเอาปลานะ ผมก็เลยมาต่อบังพุ่มไม้ตรงนี้นะท่าน เวลารถผ่านไปผ่านมาก็จะได้ ไม่มองเห็นของเรา นี่ต่อแถวๆนี้แหละ บังพุ่มไม้ซะหน่อย นี่ตรงตรงนี้ ตรงนี้นะ นี่ บังพุ่มไม้ ตรงนี้ เดี๋ยว ไปหักกิ่งไม้มาก่อน เอามาทำ ปากมัน ทำปากทางเข้านะท่านให้มันน่าเข้าหน่อย มาหักกิ่งไม้ก่อนทุกท่านเลย อืม เอา จะทีทางเนาะ ลูกหลาน ต่อนี่ได้ ต่อดักป่า ต่อจันจะตื่นจะท่วงได้ เออ คำมืดแล้วเนาะ เดี๋ยวว่าตื่นท่วงได้ เดี๋ยวลูกหลานบ่บอกได้ ลูกหลานหาอยู่หากิน มันไม้อะไรวะนี่ ไม้อะไรไม่รู้ทุกท่านหนักมากเลยนี่ แกนด้วย โอ้ไม้อะไรวะนี่ หุย ไม้กลมๆแก่นด้วยนะทุกท่าน แก่นไม้นะ อืม อืม เรียบร้อย มองเห็นหรือเปล่าทุกท่าน เอาโอเค มันมานพรุ่งนี้เช้า ไป ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ